ผมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่ในขณะที่ผมนอนอยู่นั้นน่ะ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคนคุยกันว่า คืนนี้มีคนมานอนด้วยเหรอ เป็นเสียงของเด็กครับ แล้วก็มีเสียงตอบไปว่า เขามานอนหลบฝนกันนะลูก อย่าเสียงดังนะ แล้วเสียงที่ได้ยินก็พูดขึ้นมาว่า มากันกี่คนเนี่ย เขาจะไปไหนกัน เราไปเล่นกับเขาได้ไหม บางคนก็หัวเราะ บางคนก็เดินไปเดินมา เสียงเดินนะครับ อยู่รอบเต็นท์ของผม เดินไปเดินมาอยู่เต็มศาลาไปหมดเลย เป็นเสียงของการเดินรอบๆ เดินวนไปวนมา ตอนนั้นอะผมตกใจและกลัวมากครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย จะปลุกเพื่อนที่นอนด้วยกัน แต่ผมก็ไม่สามารถขยับตัวได้ครับ ทำได้แค่เพียงนอนนิ่งๆ แล้วก็ฟังเสียงที่เขาพูดกัน ฟังเสียงคนเดินไปเดินมา ฟังเสียงคนหัวเราะที่อยู่บริเวณนั้น แล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ตั้งสติ เริ่มสวดมนต์ในใจครับ จนเวลาผ่านไปอ่ะ ผมก็เริ่มได้สติและหลุดออกมาจากเหตุการณ์นั้นครับ ในขณะที่ผมลุกนั่งนะครับ ผมก็เอาไฟฉายนะส่องไปที่เพื่อนอีกห้าคน ผมก็เห็นว่าพวกมันอะนอนนิ่งหลับสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกมันเลยครับ จนผมต้องมาดูนาฬิกา ปรากฏว่าเวลาตอนนั้นก็ตีสี่กว่าๆแล้วครับ ก็ใกล้จะตีห้าแล้วล่ะ ผมก็เลยปลุกเพื่อนทุกคนให้ตื่น เพื่อจะเดินทางต่อ หลังจากที่คนทุกคนตื่นมาแล้วนะครับ เพื่อนแต่ละคนก็เริ่มเล่าความฝัน หรือสิ่งที่ตัวเองเจอให้ผมฟัง เชื่อไหมครับว่า ผมกับเพื่อนอะเจอเหตุการณ์ เรื่องราว และได้ยินเหมือนกันหมดทุกคนเลยครับ